ตัวเอง ตั้งแต่เช้ามายังขายพระไม่ได้สักองค์เลยเนี่ยข้าวก็ยังไม่ได้กิน วันนี้ต้องจ่ายค่าห้องเช่าอีกเนี่ย ป้าเขาจะมาทวงแล้วเนี่ยทำไงดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงอ่ะเขาก็จะอยู่ข้างตัวเองตลอดไป เรามาสู้ไปด้วยกันนะ
อ่ะพี่เอาไปได้พี่
สวัสดีครับอาโดขายดีไหมวันเนี้ย
ก็ไม่ค่อยได้พี่เจ็ดแปดแสนเอง
อืม เอ้ยตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ
เอาหมื่นหนึ่งแล้วพี่
อ่ะอืม หมื่นนึงอ่ะ ตอนนึงหากล้องก่อนตอนนึง กล้องไปวางลืมไว้ไหนวะเดี๋ยว ฝากวางแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวผมมาอีกทีแล้วกันนะพอดีวางกล้องลืมไว้ไหนไม่รู้
ได้เหรอพี่แล้วไม่เอาแล้วเหรอพี่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีนะ
ตัวเองตัวเอง เดี๋ยวเขามานะแป๊บนึง
โอเค ไปไหนวะเนี่ยสามสี่ชั่วโมงแล้วป่านนี้ยังไม่กลับมาอีก จะกลับบ้านอยู่แล้วเนี่ย
เธอสั่งให้รอ ฉันก็รอ ยังมีจุดหมาย และไม่มีใคร ทำให้ใจ เธอเปลี่ยนไปแน่นอน ถึงจะเหน็บหนาวเหงา เพียงใด ไม่ทำให้เธอใจอ่อน ถึงแดดลมร้อนขอเพียงเธอรักกัน นานเท่าไรก็รอ